ตีไปดีเด้อไอ้ตีไอ้ตี เอาบ่แมนบอกกูนึกว่าโล่งบ่าวสาวบัดนี้สิได้เข้าพิธีผ้าขวัญพิธีบายสีก็สิได้ส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าไปสู่เรือนหอหลังจากเจ้าบ่าวเพิ่นได้แล้วกะทีมงานทีมกล่องเฮาก็ต่อคิวเด้อ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ดีตีนแดงผู้แดงตีนดีผู้ดีตีนเปิ่มและผู้ที่มีอายุ100 ปีขึ้นไปควรใช้จักรยานในการรับชมดูได้ก็ดูดูไม่ได้ไม่ต้องดูแก้ว สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุมสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผมแก้วนะครับเมื่อนี้สิมาเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องเบิงเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับในคลิปนี้เอาไม่ยังหล่ะนาวิน
นี่ขออนุญาตครับผม
โอ้ครับ
พระเจ้าเอาโล่งมาส่งไม่ได้จะเอามาใส่ผู้ใด
เอาโล่งมาส่ง
ถอยรถมาเกือเข้ามาไอ้
เอาผู้ใดตายอ่ะ
โมโหละไอ้ไปเบิ่งน้ำกัน
เอาใส่ละนาวิน
ว่าแม่นโล่งละขาวบ่เกือพอดีได้ไอ้
ไปโล่งอีหยังอ่ะหนูรถไอตีตัวนี้อันนี้มันรถไอตี
ไอ้ตีพัทลุงน่ะว่า
พัทยาโอ้ยนัวใส่ละไปเบิ่งดูล่ะมันเอ้าเอาสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ มาแต่ไสละนี่
ข้างหลังข้างหลัง
นึกว่ามาแต่สี
สีมาได้
อีหยังละนี่
ที่นอนที่นอน
บ่แม่นโล่งหน้าวินโอ้ยหน้าวินวังหันเลียนเขาไปบอกข่อยเอาโล่งมาส่งพะนะ
โล่งมาส่งโล่งมาส่ง
ข่อยละกันหายใจวังหันอยากตาย ไปเอาอีกแล้วเปลี่ยนคนอีกแล้วเปลี่ยนคนอีกแล้ว
เอามาฝากเอามาฝาก พอแล้ว
พอแล้ว
นี่น้องนี่นี่นี่
โอ้อันนี้หมอนบ่นี่
แม่นหมอนน้ำหมอนน้ำพี่หมอนน้ำพี่
บอก
คนละหมอนเหรอ
มันยังเนี่ย โอ้อันนี้พาปูอันนี้หมอน
นี่หมอนพี่
ถอยหมอนเลยบ่
หมอนหมอน
ตลก ผู้ใดเนี่ยเดี๋ยวเมียไปใส่เมียไปใส่เมียไปใส่
บ่มาบ่มา
เมียบ่มาเมียไม่มาแสดงว่าเมียไม่มี ตลกอย่าบอกได้ว่านี่เอามาเผื่อข่อยน้ำ
แหม
ไง คือหัวใจแต่ว่า โอ้ยเอาแข็งละ
ยังแข็ง
ค่อย
มันที่นอน
อันนี้บ่ที่นอน
แมน
หน้าตาว่าไม่โล่งไหมไปยัง
ตอบโจทย์ทุกปัญหาของการนอน
เบ้ เอาลงยังไงได้
แบก
เอาไม่ข่อยวะนี่โอ้ยขอบพระคุณหลายๆครับผม
ครับผมไปหนัง
พอดีหน้าวินมันจมอยู่พอดี
จมบ้างเลย
มันนอนปวดหลัง
อ๋อมันขึ้นเนี่ย
แมนเมื่อนั้นเอาผู้สาวมานอนปวดขาพ่อม
ปวดขาพ่อม
มาอีกผู้หนึ่งปวดเลย ปวดคุ้ย เอายกอู้หนักอยู่นี่
หนักแห้งหนักแห้ง
ที่นอนอีหยังคือเป็นแนวนี่
ของแท้ของแท้
เอาบ่
แมน
ของแท้คือมาลงรถ
โอ้โหหนัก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  โอ้
ร่วมสามรอบ
ไปเด้อไอ้ตีไปดีเด้อไอ้ตีไอ้ตี เอาบ่แมนบอกกูนึกว่าโล่ง
ร่วมเสาซะกันไป
วันเสาร์ วันเสาร์วันเสาร์
ไม่ต้องวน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 
เอาบ่ อ๋อ
ไม่ต้องวน ที่นอนเขาไม่ใช่โรงศพ
เอาเหรอ
ครับใช่ครับ
เอาที่นอนกับสีมาอยู่นี่กับก่อนที่นอนเอาถือยกไว้ก่อนเอาสู้ใส่สามเถื่อเด้อนี่ก่อน โอ้ยมันบ่เป็นโล่ง อ๋ออันนี้กล่องที่นอน
แม่น้องฝาก
โอ้หนักคักว่า
90ที่นอนพ่อมีหมอน มีผ้าปู
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ ไม่ต้องพูด
เฮ้ย
สาวมาฝากด้วย
แสดงว่ารู้ใจ อ๋ออันนี้ที่นอนตี
แมนแมนแมน้
โอ ยที่นอนยี่ห้อหยังระบาดนี่
นี่เด้ยี่ห้อมัน
โอ้นี่บ่โอ้อยู่ข้างๆนี่
นี่ยี่ห้อมันนี่
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
คอมฟอร์ต
ที่นอนยูคอมฟอร์ตอู้นี่นะพี่น้องโอ้ยโบแมนคนละหม่องนะครับ
อยู่พี่
นี่ที่นอนยูคอมฟอร์ตครับผมมันแกะจังไดบัดนี่มันแกะไดเอาแกะให้เบิ่งนี่ล่ะ
แก
โอ้ มันแกะแนวนี้เอง โอ้ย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 แมนเอามาฝากกูหรือเอามากินเองเนาะ แก้วอ๋อนี่บ่ที่นอนน่ะโอ้ เปิดโอ้ใส่กล่องมาอย่างดีเลย
นาวินหมองนอนข้างล่างครับ
โอ้ที่
อย่างนุ่ม
อ๋อนี่ที่นอนใช่ไหมนี่
แมนครับผม
ครับผมเนี่ยเขายกออกเนาะยกอ่อนบ่อยตี
แมนครับผม
แล้วคนนอนในบ่ครับ
ฮะ
โอ้โอเคโอเค เอาโอ้ที่เพิ่นเอาที่นอนมาฝากอู้
โอ้ที่ใหญ่แท้
อู้ใหญ่มากแล้วแพ็คดีด้วย
อูที่นอนใหญ่มากเลย
โอเคขอบคุณครับที่นอน
ของไผ่ประมาณสมีอะไร
บ้านี่แหละครับ ที่นอนนะครับยูคอมฟอร์ต
ของฝากมาให้น้องครับผมนี่
โอ้ที่นอนยูคอมฟอร์ตอ่ะยืนทำเฮียเลยนะครับยกสี่หนึ่งสอง
แมน
โอ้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 ยเนาะ
อันนี้ล้มจริง
เอาร้อน
ที่นอนออกแล้ว
โอ้
โบแมนโบแมนโบแมน
โอ้ ไปเด้อหล่าเด้อร้อน อ๋อไปเด้อหล่าร้อนเลยโอ้เปะเลยว่ะ
ไปมาท่านตาย
ไปเด้อหล่าเด้อ
ไปมาท่านตาย ไปมาท่านตาย ไอ้คอยมาท่านตาย
อะ
ไปมาท่าน
เผาเอาไฟมา เอาไฟมาเผาเลยอันนี้นะที่นอนเนี่ย
แมน
อ๋อที่นอนยูคอมฟอร์ตมันเป็นที่นอนสุญญากาศ
แมนแมน
นะครับเป็นที่นอนสุญญากาศบ้างโอ้นี่เขาม้วนมาให้อย่างดีเลยมันเป็นที่นอนรุ่นใหม่ใช่ไหมนี่
ใช่ลองผึ่งดูลองผึ่งดู
เหรอ
ใช่
โอ้ยาด้วยล่ะเลย
สีลมมาสั่น
โอ้เอาล่ะค่อยๆล่ะค่อยๆโอ้ยค่อยๆล่ะ
ที่นอนใหญ่จัง
สีเลยว่ะ
ที่นอนใหญ่จัง
สีเลยสีเลย
สีเลยเนาะ
ตอนนี้หูบ่ต้องใส่มีดก็ได้เด้
ครับเฮ็ดจังได
หีสีกอยู่
ไปนะ
โอ้นี่บ่ โอ้
โอ้แน่นหนามาก
แน่นหนาสิครับ
หนาแน่นด้วย
หนาแน่นไปด้วยโอ้
หลามมือออกหลามมือออก
เพิ่นคือซีนมาดีจ้ะที่นอนยูคอมฟอร์ตนะครับผมเป็นที่นอนสุญญากาศและที่สำคัญคือเคลื่อนย้ายง่ายด้วยนะครับเข้าห้องเล็กได้เลยนะเนี่ย
ได้ครับผม
เพราะว่ามันเป็นกล่องสามารถยกขึ้นไปห้องได้
ใช่ใช่เพราะมันพับได้ด้วยมันม้วนได้ด้วย
ที่มาของว่าสุญญากาศนี่ก็คือแบบว่าถ้ามันพองตัวแล้วเนี่ยมันจะไม่หดตัวเลยนะ
แมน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 
มันคือนิ่มเถอะวะ
นอกจากเรารีดมันลง
โอ้ยเหมือนที่นอนระดับ 5-6 หมื่นเลยอ่ะ
ใช่ระดับโรงแรม5-6 ดาวเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ฟงดอกเลย
ปาดนี่บ่
เนี่ยมันจะดีดอกนี้เลย
เอานอนจังไหนบัดนี่เอาแกะออกเลยครับโอ้ที่นอนสุญญากาศครับผมโอ้นี่ไงมันผึ่งออกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยโคตรเท่อะ
อันนี้เขาแกะด้วยแล้วอันนี้เอาไว้กันเหนียวไงมันเราเหนียวใส่บอลไง
อ๋อจะบ้าเหรอ
เอาจริง
เขาไม่ได้กันเหนียวเขามีผ้ามาให้
อ๋อมีผ่ามาให้
เจ้ามาฝากข่อยหรือข่อยมาฝากเจ้านี่ความรู้ข่อยคือหลายจ้ะมันคือบทตึงขึ้น
มันต้องเด้งก่อนว่า
เอาเก็บนี่ก่อน เอาทำอะไรฮะเนี่ย
เอาให้มันเด้ง
ร้อนเขาต้องเอาคนขึ้นไปเด็กมันยัง
โอ้
เอาเลยลองมือลองมือกันนะ
เอาไว้ล่ะ
เอาบิดวางไกลๆ
โอ้
เขย่าเหมือนเขย่าเหมือน
อย่างเงี้ย
เขย่าเขย่าเขย่า
ที่นอนสุญญากาศ
แมน
เรียบแล้วก็นุ่ม
แมน
ที่สำคัญมันขาเชื้อได้พร้อมเขาบอกไหน
แมน
โอ้เด้งอีหลีอุ้ยเด้งคักเลยอ่ะอู้เด้งคักไหม
ที่นอนหอมจัง
ไม่ใช่ที่นอน
อุ้ยคนละที่
อ๋อมันเป็นที่นอนสุญญากาศ
แมน
เดี๋ยวเห็นให้มันตึงก่อนเดี๋ยวบ่อยู่คอมฟอร์ตที่นอนสุญญากาศเคลื่อนย้ายง่ายโอ้เท่เลยได้นี่เนาะ
แมนแมน
นี่บ่
แมน
มันสิตึงขึ้นเองบ่
แมนแมนแมน
โอ้
มันยังไม่ดีเฉย
นี่มันยังไม่ดิบมันกำลังพองตัว
แมนแมนแมน
อันนี้คือที่นอนสุญญากาศนะครับยี่ห้อยูคอมฟอร์ตว่างหันไปเบื้องข้อมูลมาที่จะเอามาฝากคอยนี่อันนี้คือที่นอนสุญญากาศนะครับเป็นที่นอนยูคอมฟอร์ตแล้วก็เขาบอกว่าสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้รวดเร็วคือเราสั่งซื้อได้เลยที่พวก
แบบไหน
Shopee Lazada หรือช่องทางออนไลน์ทั่วไปนะครับผม
ถูกครับผม ไอ้เคยสั่งมาใช้ใช่ไหมเนี่ย
แมนผมแกะออกมาปั๊บผมเห็นตานี่ผมรู้เลยเพราะว่าบนห้องผมใช้อยู่นะครับมีอยู่อันหนึงยูคอมฟอร์ตเพราะว่าตอนนี้คือลูกผมคลอดมันบ่ลูกเราคลอดมาเราเป็นเด็กก็อยากจะให้เขานอนนุ่ม
แมน นุ่มๆ
เขาบอกว่าเหมาะสำหรับทุกสไตล์การนอนเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูว่าที่นอนเนี่ยนุ่มแค่ไหนก่อนที่จะทดสอบตอนนี้เขาแถมอะไรมาให้ด้วยเมื่อกี้
นี่ไงผ้าปูแล้วก็หมอนด้วย
นี่แถมหมอนด้วยนะครับโอ้โคตรเท่เลยอันนี้หมอนขนห่านวะซันอันนี้แถมผ้าปูมาด้วยนะครับผ้าปูอันนี้ไม่ใช่ผ้าปูเขาเรียกว่าผ้ารองที่นอน
ใช่ ใช่
กันมันเปื้อน
ใช่
เนาะครับเนาะเอาฉีกเลย
ถ้าเป็นผ้าปูก็จะมีขาด้วย
ให้ผ้าปูมีขาโอ้นี่บอที่นอนเอาเดี๋ยวเราจะปูกันเปื้อนก่อนพอดีเลยน้องหน้าวินเดี๋ยวนอนที่นอนไม่ละบัดเนี่ย
หมอนขาวจัง
โอ้ ตามอันนั้นหมอนครับผมโอ้อันนี้เขาแถมผ้าปูมาด้วย
ใช่ครับผมนี่
นะครับโอ้โคตรเท่เลยสวยด้วยนะครับเอาปูใส่กันละอุ้ยขาวมากนะครับ
นี่
โอ้
ใช่เข้ามาที่นอนนี่หนุ่มต้นท่านลองมือกันอ่ะ
ที่นอนนี้ โอ้โหฟงดองเลย
เขาบอกว่า
ใส่มันหนุ่มอีหลีบ่โอ้อันนี้หมอนเขาแถมมาให้นี่
ไหนลอง แมน
โอ้นอนสบายเลยเด้อบัดนี้ที่นอนอยู่คอมฟอร์ตเบยให้หลาลองไปนอนเบิ้ง เอาลองนอนเบิ้ง โอ้ยหนุ่ม
หัวใจตรงกันเอาไม่ใช่
โอ้ยมาเฮ้ย ปิดไฟเร็วอุ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหเกือบ จะรอดชิบหายเลยโอ้ยการแสดงเฮ้ยมันไม่มีอย่างเกิดขึ้น โอ้ยเนาะ
การแสดง
โอ้ยการแสดงอะไรวะเกือบไปแล้วเมื่อกี้กูอันนี้คือที่นอนยูคอมฟอร์ตเป็นที่นอนดีไซน์ใหม่นะครับผมเฮ้ยแต่มันนิ่มจริงนะ เขาบอกว่าเหมาะสำหรับทุกสไตล์การนอน โดยเฉพาะพวกเราเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเนี่ยทุกคนอยากจะนอนแบบที่นอนดีๆบ่ที่จริงที่นอนดีๆไม่จำเป็นต้องราคา ผมว่าราคาตัวเนี้ยราคาตัวนี้กับคุณภาพเท่ากับที่นอนราคาเป็นแสนเลยนะ ที่เราไปดูในห้างอ่ะ
ห้าง
ในห้างนะครับที่นอนยูคอมฟอร์ตสุญญากาศมีจำหน่ายแล้วตอนนี้ขนย้ายสะดวกด้วย เข้าห้องเล็กห้องน้อยเข้าซอกตอกประตูได้ง่าย
ใช่
นะครับและที่สำคัญตัดปัญหาการเดินทางไปซื้อที่ร้านได้เลย เพราะสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada และช่องทางออนไลน์ทั่วไป
ใช่ครับ
แค่นี้เราก็จะได้นอนแบบ
นุ่ม
นุ่มๆนะครับ
ใช่
ตอบโจทย์ทุกปัญหาของการนอนนะครับผม
แล้วก็การเซิงด้วย
และก็การเสื่องนะครับนี่ฮะอันนี้คือฉากเสี่ยงตายนะฮะนี่เห็นไหมครับข้างบนเห็นไหมนะครับมาเห็นไหม ฉากเสี่ยงตายครับท่านผู้ชมครับนี่คือที่นอนยูคอมฟอร์ตนะครับท่านผู้ชมครับเป็นที่นอนสไตล์โดดเด่นดีไซน์ใหม่เก๋สวยหรูไม่ธรรมดานุ่มด้วยขอบคุณที่เอามาฝากแต่ขอโทษผมมีแล้วหนึ่งอันเฮ้ยแต่ไม่เป็นไร
ด้วย เป็นไร แล้วแบกกลับดีกว่านะ
เฮ้ยจะบ้าแล้วเอาไว้นี่แหละเอาไว้นอนให้เด็กมานอนอยู่ข้างล่างเขาบอกว่ามันนุ่มใช่ไหมให้ทดสอบให้นาวินให้นาวินมานอนกับสาว นาวินมานี่เร็วละเอาอีหลาลงไปในเร็วสอนน้องง่ายนะเอานอนดีๆหลานอนดีๆ ก่อนบักหน้าวินให้กูก่อนเดี๋ยวบ่
ใจเย็น
ลองไปนอนเบิ้งมันก็นุ่มมาเนาะเบ้อนุ่มมาเนาะ
อ๋อนั่นลาย นั่นลาย
ไอ้ลองนอนเบิ้งลองนอนเบิ้ง
นอนหน่อยเนาะ
เอานอนแล้วเนาะ
ตีนดำดำเลยล่ะ
เกาตีนออกไปแล้วเนาะ โอ้อะบัดนี้บ่าวสาว
หมอนนุ่มมาก
หมอนกระนุ่มครับบ่าวสาวบัดนี้สิได้เข้าพิธีผ้าขวัญพิธีบายศรีก็สิได้ส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าไปสู่เรือนหอหลังจากเจ้าบ่าวเพิ่นได้แล้วกะทีมงานทีมกล่องเฮากะต่อคิวเด้อ เฮากะสิเจิมที่นอนใหม่ เฮาสิเจิมที่นอนอยู่คอมฟอร์ตนะครับสูมานั่งล้อมแม่ยิ่งหลายๆนี่มึงคงบอกกูกินหอนหยังอันนี้โกแล้วก็มีผู้หญิงขาวๆตัวหน่อยนะ โอเคครับผมนี่คือความนุ่มนะครับความนุ่มความทนทานของที่นอนใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับที่นอนยูคอมฟอร์ตหาซื้อได้แล้ววันนี้นะครับตามช่องทางขายออนไลน์ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada และช่องทางออนไลน์ทั่วไปครับผมแนะนำให้ใช้ที่นอนนี้นะครับเพื่อสุขภาพด้วยและที่สำคัญนะครับมีการกำจัดแบคทีเรียภายในตัวด้วยนะครับเพราะมีผ้ารองอยู่สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเขาเจิมที่นอนก่อนนะครับไปปิดกล่องแล้วก็ต่อคิวเอาเลยเอาเลย เอา